มีคำหนึ่ง ที่จะให้มันไปด้วยกัน
เออโอเค
ไม่ได้ขัดแย้งกันแน่นอน
อืม
กับลุงเนี่ยไม่มีทางขัดแย้งใครอยู่แล้วล่ะโอเคนะ <laughs> มันมีคำว่า ดีกับเก่ง เลือกดีเลือกเก่งผมชอบถามเด็กๆเก่งกับดีอะไร
เขาจะเอาอะไร
ส่วนหนึ่งแล้วมาแล้วขอดี
เออ
ดีแล้วที่อยากเอาดีก่อนนะครับ แต่ความเก่งมาทีหลังประมาณนั้นเอาละทีนี้บางคนก็เอาเก่งนำหน้าก่อนดีทีหลังหรือเก่งกับดีไม่รู้อยู่นะอย่าเพิ่งไปให้สรุปก่อนเดี๋ยวก็ตีหรอกเดี๋ยวโดนอีกอ่ะ
เออ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอีกละลาออกแล้วไม่เอา
ไอ้เก่งกับดี ถ้าสองคำนี้มันยังไปด้วยกันไม่ได้มันก็เลยอ่ะ เอาละผมจับความได้แล้วว่า เก่งจะไปต่อไม่ได้ถ้าขาดเฮง
เนี่ย
คำว่าเฮงคำเดียวกับคำว่าดีหมายความมันเดียวกันไหมหรือต่างกันเชิญครับ
มันต่างเยอะ เก่งคือความสามารถ
อืม
แต่เปรียบเสมือนว่าเวทีอ่ะ ถ้าคุณมีโอกาสแล้วคุณไม่มีจังหวะคุณไม่มีทางได้นะ
อ๋อ ครับ
คุณไปแปลสองตัวเนี่ย
ครับ
จังหวะและโอกาส เพราะฉันเถียงพวกอาจารย์มาหลายหลายองค์แล้วอะ
มีหน้าหลักสูตรของเขา timing สำคัญ
ใช่ แล้วก็ชีวิตก็ ไปเรื่อยๆไปมาดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวดี
ครับ อืม
ก็ผลท้ายก็หันมาเกี่ยวกับขายโฆษณา
เดี๋ยวเพิ่งไปโฆษณา เมื่อกี้ผมอยู่กับว่า timing นะ
เออทำมิ่ง
เหมือนกับเรือสองลำ
เหลือสองลำ
แต่เรามาจากคนละทิศ
แล้วมา
ถ้าหากว่ามาจ้าเอ๋อยู่จุดจุดหนึ่งคือ timing นั่นนะ เจอกันที่ต้นโพต้นไทรประมาณน่ะ
เออเออ
เหมือนหนุ่มสาวนัดกัน
เออเออ
โอเคไหม
ใช่
แปลว่ารู้จักกันโดยบังเอิญ
บังเอิญ
อันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองมันคุ้นเคยมาตั้งแต่ป.3 ป.4 ประมาณนั้นน่ะ <laughs> เหรออันแน่
ปหนึ่งสิปหนึ่งสิ อ๋อ
โอ้โห
เข้าโรงเรียนจีนนี่ต้องเข้าตั้งแต่ปหนึ่ง
โอเคโอ้โห
เขาไม่คุยกับเรานะ
เข้าใจละ
เขาเด่นในโรงเรียนมีรถขี่ด้วยจักรยาน
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วป.1
แล้วก็ อืม
ป.2โอเคเข้าใจแล้ว ก็แปลว่าไม่ธรรมดานะ
โอ้จริง
ลูกแล้วนะกันเนี่ย ลูกเศรษฐีนะเนี่ย ลูกเศรษฐีตั้งแต่เด็กๆแหละ
เขามีเอ้ยตอนสามีใช่ไหม เขาเด็กๆพ่อแม่เขาเลี้ยงหมูอยู่บางปะสีนะ
อ๋อ
พ่อเขามาจากเมืองจีนแล้วมาพายเรือขายปลาทูนะ
อืม
แรกๆอ่ะ
อืม อืม แล้วฟังเราทีนี้อ่ะ
ฝั่งเรามันก็ดีมาตั้งแต่สมัยไดเล็กพงษ์ตันกุลนี่แหละ เอาเมื่อวาน
ถ้าเทียบกันแล้วที่ฝั่งเรากับฝั่งเขาใครมีโทษทีขออนุญาต ฐานะ
เราดีกว่า
โอเค โอเคทั้งสวยทั้งดีทั้งมีก็แล้วกันเอา
โอ้ยทั้งสวยทั้งรวย
ทั้งสวยทั้ง
แต่รวยแล้วสอยไม่ถึงไง
อย่าเพิ่งไป
<laughs>
แปลว่ามีทั้งความสวย มีทั้งความรวยฟังกันดีนะฮะ
เออ ค่ะ
แล้วมันสำคัญคือหลักคิดวิธีคิดเวลาเนี่ย
เออใช่
ไอ้สวยและรวยเนี่ยพังมาเยอะแล้วแหละ
พัง
ถ้าไม่มีหลักคิดไม่มีวิธีพังมาเยอะ
สวยแบบที่โลอ่ะ
เพราะ เราต้องการหลักคิดวิธีคิดที่สำคัญที่สุดเพื่อที่จะ
ใช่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 
ใครก็ไม่รู้ที่กำลังติดตามเราสองคนอยู่เวลานี้นะ
ใช่ใช่ใช่
เอาละ เมื่อเวลามาถึงตรงนี้โอ้โห ลุงก็พยายามที่จะเชื่อมต่อนะฮะ
โอ้แล้วก็ ช่วง
เดี๋ยวเพิ่งไปสรุปก่อน
สรุปอะไรอ่ะ
สรุปสิมันมาตรงกันแล้วเพราะว่าทางฝั่งผมก็ประสบการณ์ตรงกันทั้งวิทยุทั้งทีวี
เอ อ เออ
แต่ผมมันก็ประเภทมีแต่กำปั้นกับหัวใจนะฮะ
ไม่ไม่ ใช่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 
นะส่วนทางอาม่าก็ยังมีร่องรอยที่มีที่มาพ่อแม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
พอจะมีอะไรต่างๆนะ
ไอ้แต่จริงๆจะขอโทษขอโทษขอโทษ
เป็นตัวแรงผลัก
พ่อเราไม่ช่วยเรา เพราะเราไม่ได้บอกพ่อเราว่าเราลำบาก
อ๋อ อ๋อ
จำไหมมีแต่แนะอาม่า ไปหาธนาคารแลกเช็ค ลูกค้าจ่ายมา4 เดือน
เออ
เราจะไปขายก่อนเพราะเราต้องการเงิน แค่นี้ก็แนะเพื่อนเขารู้จักกับลูกสาวเขา
อ๋อ
แค่นี้เอง
เออ ฟังทาง เอ้ยผู้ใหญ่ก็ดีตรงนี้แหละมา ส่วนมากเด็กสมัยนี้ ไม่คำนึงถึงคนรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตา
ใช่ใช่
เขาจะไม่นึกถึงเลยเขาถือว่าเขามีความรู้
ใช่ใช่ ใช
พุ่งแมง่หน้าพอเวลาเราจะแนะนำให้รู้จักคนนั้นคนนี้พี่ไม่เอา
ใช่ เขาไม่เอา อืม
เป็นอย่างนั้นกันแทบทั้งนั้นเลย
แต่เราเชื่อพ่อ เออ
เอาล่ะทีนี้
เออ
กลับมาอ๋อนี่แต่งออกเนาะ
แต่งออก
ไปแต่ตัวนะ
ไปก็มีให้นิดหน่อย
โอเค
แต่งอย่างให้ทอง5 บาท
อ่าอ่า
เงิน20,000อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วต่อไปไม่มีสิทธิ์จะมาเอาตรงนี้
อ่าอ่า โอ้เป็นที่รู้กัน
คนจีนคนจีน
เป็นธรรมเนียมประเพณีนะวัฒนธรรม
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปสู้สู้เพราะฉะนั้นมิ
สู้